เออ
พี่โนทำอะไรครับพี่
พอดีมาบอสพี่มา
ใช่เหรอ่ะ
ใช่
ใครอ่ะ
นี่
เอา เอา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 
เอาเอา
ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณคุณยุ้ยนะครับ
แต่อากาศนี้มันไม่หนาวนะพี่พี่ใส่กระเป๋าเต่าไหมครับเนี่ย
ขอบคุณยี่สิบบิตจากคุณยุ้ยด้วยครับ
เอา กูจะเท่อะทำไมอะ
เออเออ
เท่ไม่ได้อะ
เออ
ผมเท่เลยผมเท่ไหมเอาผมเท่กว่าไหม
หน้ามึงเป็นอะไรเนี่ยหน้ามึงทำอะไรมาเนี่ย
ลูกครึ่งไงครับพี่
คืออะไร
ลูกครึ่งครับ
เด็กฝรั่งเหรอ
พ่อเป็นคนแพร่ครับ
แม่อะ
แม่คนกักตัวสิบสี่วันแน่
เอ้นี่มึงใครอะพี่เป็น
น้องเนี่ยไอ้จุกกู้กู้อีจู จุกกู้จุกกู้ชื่อจุกกู้
เอางี้เราเจอครั้งแรกมีตังค์หรือเปล่า
ผมมีครับพี่ พี่ช่วยช็อตช็อตมุกผมก่อนได้ไหมเดี๋ยวผมให้พี่เลย
ช็อตมุกคือทำไงอ่ะ
ใช่
อะไรคืออะไร
แบบไวพจน์เพชรพืชเนี่ยพี่จะช็อตยังไง
ช็อตหน้ามึงแทนได้ไหม
ช็อตมุกดีกว่าพี่เดี๋ยวช็อตหน้าเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไอ้นี่พี่เดี๋ยวจะมี
เออ
เล่นมุกไม่เป็นนะเด็
แบบเลือดน้องเลย
<laughs> ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ผมมีตังค์ให้พี่เนี่ยผมมีอ่ะ
ต่อยเปล่า
อ่ะถ้าผมต่อยพี่ชนะพี่ให้ตังค์ผมไหมพี่
ได้แต่ว่ากูต่อย โอ ซี อย่างเดียวนะ
<laughs>
โอซีโอซีผมสู้ไม่ได้เลยพี่แต่ในไอซีเนี่ย
รู้ได้ไงยังไม่เคยเจอกันเลย
ไม่เอาพี่
กูสูงร้อยสามสิบเอง
ร้อยยี่สิบผมอะอายุสิบสองขวบเองผมอะ
โอ้โหกูเก้าขวบ
เอางี้ดีกว่าพี่สูงกว่าผมผมไม่กล้าแค่นั้นแหละ
กูร้อยสามสิบมึงร้อยสี่สิบมึงสูงกว่ากูดิ
ถ้าพี่ไม่เป็น ถ้าพี่ถ้าพี่ไม่เป็นผู้หญิงผมไม่กล้าต่อย
เนี่ยกูเป็นผู้หญิงกูดัดเสียงมา
ผมคงไม่อยู่ขนาดเนี้ย
เอาเป็นทอมเป็นทอม
ใช่เป็นทอม
เอางี้ดีกว่าผมยืนให้พี่ต่อยเลยอะถ้าพี่จะต่อยผมอะ
อ้าวได้ที่ไหนอะ
ลาดลาดลาดปลาขาวพี่
เฮ้ยใกล้ๆแล้วปะเขา
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ลาบเขาลาบปลาดุกไม่ใช่พี่
เอ้ยลาดปลาดุกลาดปลาดุกลาดปลาดุกจังหวัด
โอ้โหลาดปลาดุกยิ่งใกล้ยิ่งใกล้เข้าไปใหญ่เลย
สะพานเดียวถึงอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวส่งไอ้แห้งมาไอ้แห้งอยู่ลาดปลาดุก
โอ้โหเออเออ
โอ้ พี่จะซ้อมผมเลยอะพี่ผมไม่ทำอะไรผิดเลยนะพี่
ไม่มึงดูกัญชาว่าเดี๋ยวค่อยน้องก็ไปส่ง
ไม่เป็นเลยครับพี่
เนี่ย กูจะบ้า
พี่ยืนพี่ยืนทำอะไรกันครับเนี่ย
ยืนยืนเฝ้าบอสนะบอสเขายืนอยู่เขาอยากยืนก็ต้องยืนเขาอะ
ไม่ใช่กูไม่ได้อยากยืนกูก็ไม่รู้เหมือนกันยืนทำอะไรเนี่ย ไอโอมมีอะไรตื่นเต้นบ้างเนี่ย
ผมไม่รู้เลยผมไม่ไม่เป็นเหมือนกัน
ไอจุกพาพี่เขาไปตื่นเต้นหน่อยดิพี่เขาอยากตื่นเต้นว่ะ
ไอจุกนี่เหมือนคนงานขุดเหมืองมึงชอบมึงเป็นนักขุดทองปะเนี่ย
ไม่ใช่ครับพี่ผมไม่นี่ไงอาสาสมัครดับเพลิง
ไปกับมันจะโดนโซยตูดปะเนี่ย
ไม่เอางี้ดีกว่าพี่พี่อยากพี่อยากมีเรื่องหรือพี่อยากมีอะไรพี่อยากตื่นเต้นเนี่ย
อยากมีเรื่องก็สู้เขาไม่ได้อยากหาอะไรทำไม่เฉยแปลกๆมีอะไรทำแปลกๆวะ
ทำอะไรแปลกๆอะพี่
เมื่อกี้ไอ้โนนพาไปตกเบ็ดแบบใช้ปลาไอ้แบบแบบใช้เบ็ดมาแล้วแต่ตอนนี้อยากตกเบ็ดแบบใช้นิ้วมีปะ
เฮ้ย เด็กเอ็นไหมพี่เด็กเอ็นไหม
มีเหรอ
ไอ้เฮียเปิดแล้วเหรอ
มีอยู่นะ มันก็ให้เขาเปิดให้ไงแบบ วีพีไง
อยู่ อยู่ที่ไหนวะเด็กเอ็นแต่กูไม่มีตังค์
ไอ้เฮียเจ้าของร้านเขายัง เขาเจ้า
กูไม่มีตังค์จ่ายเขานะ
มีมีมีผมมีผมมีอยู่
เดี๋ยวผมรอ ผมรอผมลองถามเขาก่อน
เออเออเช็คเดี๋ยวจากไอ้หาเด็ก
พี่มีเบอร์ไอวี่เนี่ยพี่โทรหาไอวี่อ่ะ
ไม่มี กูมี ดับเบิล โอ ซี
เอ็นนี่
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โห
เอ็นเอ็นนี่อัพวีได้ป่ะหรือว่าไง
ไอวี่
N N N อย่างเดียวพี่ N อย่างเดียว
อ๋อเอ็นอย่างเดียวเหรอ
ใช่ใช่ไม่ N V พี่ N V ป่านนี้ผมไปทุกวันแล้วพี่
ผมไม่รู้ว่าตื่นเต้นมาแต่กระชุ่มกระชวยอ่ะ พี่ตีเสียไปห้าแสนอ่ะพี่วันนั้นอ่ะ
เออก็ดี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 กว่า
เมาเมาอยู่สั่งเลยอะพี่
เอาก็ดีก็ดีกว่ายืนมองก้อนหินอยู่ตรงเนี้ยแหละ
อันนี้ไงแต่แต่ผับผับเขาไม่เปิดนะแต่ว่าเราแบบจ้างแบบ วี พี อะพี่
จ้างมาเอ็นจ้างมาเอ็น
จ้างเหมาใช่จ้างเหมา
ใช่ใช่ใช่
เออ แค่พูดก็ได้อารมณ์ละ
กี่คนที่พี่
ผมมีตังค์อยู่แสนหนึ่งอ่ะผมไม่รู้ว่าจ้างเขาได้กี่ชั่วโมงอ่ะแต่ผมว่าผมน่าจะหาเพิ่มได้ประมาณหมื่นหมื่นแสนห้า
กูกูมีกูอีกแสนหนึ่งปะ
เอ้ยเอ้ยพี่พี่มีห้าพัน
โหมีน้อยจังมึงไปรอหน้าร้านเลย
<laughs>
มึงคอยเฝ้าอย่าให้คนอื่นเข้ามา
ไม่ คือคือคือตอนเนี้ยคือผมกำลังอ่ะคือเราจะแบบ เราจะเที่ยวจากเอ็นโดยไม่เสียตังค์พี่แล้วจะได้ตังค์จากเอ็นด้วย
ทำไงอะ
พี่ทำท่าว่าเราลืมกดตังค์มาแล้วบอกว่าขอยืมตังค์ไปซื้อว่าไปซื้อพวกวงพวกวายอ่ะมากินก่อน แต่แต่เราขอนัวก่อนนะสักสามสิบนาทียี่สิบนาทีอ่ะปั๊บพอเราได้ตังค์ปั๊บ มอไซค์เลยพี่ วงวินเนี่ยอยู่หน้าหน้านะไปเลย
อันนี้อันนี้ไม่ใช่โจรแล้วอันนี้แมงดาอะไรไอ้สัตว์
<laughs> เอ้าพี่เที่ยวยังไงให้เที่ยวยังไงให้ได้ตังค์ไง
ขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณคุณเรือด้วยนะครับสำหรับการ Subscribe เดือนที่สองนะครับขออยู่ไปกันนานๆนะครับ
เอาได้มึงนำนะกูขออยู่เงียบๆแล้วกัน เดี๋ยวเข้าไป
ตีอะเออ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ด้วยขอไปนัวด้วย
โทรหาพี่ตีเลยให้พี่ตีติดต่อให้พี่
เออเออคือตีมาแล้วนี่หว่า
เดี๋ยวผมโทรให้เดี๋ยวผมโทรให้
โทรดิ
กูขอดูแบบมุมมืดอะนะมุมมืด
โอ้ยมุมสว่างเลยพี่สว่างจ้าเลยอะอันเนี้ย
กูจะไม่ดูอย่างเดียวดิ
พี่ตี พี่ตูนก็บอกเขาอยากได้เด็กเอ็นนะพี่ ติดต่อเด็กเอ็นได้หน่อยได้ไหม ใช่ เด็กเอ็นอะแบบ วี พี อะ
เอ็น วี อะอยากได้แบบ เอ็น วี อะมีไหม
เด็กเอ็นอะแบบเหมาเหมือนวันนั้นอะพี่ตูนเขาบอกว่าอยากเขาอยากเขาอยากเขาอยากลองอะเขาอยากแบบตื่นเต้น เด็กเอ็นไงเออว่าอยากตื่นเต้น มันก็เหมาไงพี่ เหมาไอวี่อ่ะ
<laughs>
ไม่พี่ติดต่อได้อ่ะพี่รู้อ่ะ แต่แจ็คมันไม่อยู่ไหมอะ
เอาแบบสิบสี่สิบห้าเลยนะ
ไม่พี่อะติดต่อได้ ใช่เหรอใครบ้างอ่ะใครบ้างอ่ะ เลซี่อ่ะอะไรนะ พี่โนอ่ะพี่รู้จักอ่ะพวกเลซี่อ่ะ
เลซี่เลซี่มาเช้านู่น เลซี่เข้ามาเช้าไม่ใช่เวลานี้ถามกูสิกูรู้หมดอะ
โซจูอะไรอย่างเงี้ย
โซจูโซจูไม่รู้จักอะดิ
มายู หมดแล้วเด็กเอ็นไม่ได้รับงานแล้วมั้งป่านนี้ เพราะผับไม่เปิดผับมันไม่เปิดนานมากแต่ถ้าเราเหมาก็เหมาได้แต่ผมไม่รู้แบบ
ไม่ไม่แต่ถ้าเกิดสมมุติเราเราอ่าโพสต์โพสต์อย่างนี้ได้ปะวะ
ใครได้ โหได้พี่
เออ ต้องชื่อใครชื่อกูมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย
ก็ต้องชื่อระดับพี่แล้วแหละถ้าจะงานใหญ่ฮะเนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณคุณชิราดานัยด้วยนะครับ
อัมวี่
การสมัครเป็นเดือนที่สามแล้วนะครับขอบคุณสำหรับการสนับสนุนด้วยนะครับ ตีว่าไง ฮะจุก
พี่ติแกบอกว่าให้เราติดต่อให้แจ็คติดต่อแต่แจ็คยังไม่เข้าเมืองเลยเนี่ย
เข้ามาแล้วเมื่อกี้มันตกปลาอยู่อ่ะ
ไม่ใช่เหรอ
เออมันทิ้งตัวไว้มันเดี๋ยวมันน่าจะเตรียมทำนู่นทำนี่รออยู่มั้ง
เอางี้ดีกว่าพี่ค่าเวลาพี่ตูน ผมเอ็นแนะผมเอ็นก่อนให้เอาไหมสิบนาทีฟรีๆเลย ผมเปิดก่อนเลยเปิดเปิดฝาเบียร์เลยผมอะเปิดโต๊ะเลยอะ แล้วค่อยรอเด็กเอ็นมาอีกที ผมคิดฟรีด้วยผมไม่คิดตังค์
ไหนแล้ว มึงกูให้กูมานั่งนัวมึงเนี่ยนะมันใช่เหรอวะ
<laughs>
กูประกาศแล้วไอสัตว์ไว้แล้วเอากี่คนดีสักสามคนไหม
สามสี่คนพอแล้วพี่ สี่ท่านี้เลยพี่
ไอไอโอมึงซอยด่างก่อนเนี่ย
<laughs> กลัวกลัว
ไอสัตว์รู้ทั้งประเทศไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่คนเราก็ต้อง
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
คนเรามันก็หิวกันได้หรือเปล่าพี่
เออภาพพจน์กูไม่ต้องมีแล้วตอนเนี้ย เพราะกูไม่ได้มีอยู่แล้วไอ้เหี้ย ชิบหาย พี่ ญาติมาหาทีกูหมด
สวัสดีนะนะวัยรุ่น
สรุปได้ไม่ได้เด็กเอ็นอ่ะไม่ได้เหรอ
เนี่ยเนี่ยเพิ่ง
งานล่มเหรอ
เพิ่งประกาศอยู่พี่แป๊บนึง เหี้ยใครจุกไอ้จุกช่วยหาดิมึงมีคนมึงมีเบอร์ผู้หญิงเยอะ
มีไอวี่ ไอวี่เดซี่ผมไม่มีเบอร์ไอวี่อ่ะ
เดซี่เดซี่ยังไม่ตื่นหรอกไม่ใช่เวลาเขาอะไรเนี่ย
โซจูอ่ะโซจูมายูอ่ะ
แปดแปดเก้าครับแปดแปดเก้า
พี่โนสวัสดีครับ
สวัสดีครับแวร์
ทำอะไรครับเนี่ยพี่
อ่าหาเด็กเอ็นอะหาได้ปะเอ้ยไอ้ก๊อตไอ้ก๊อตไงไอ้ก๊อตอะ
ไอ้ก๊อตอะเยอะไอ้ก๊อตอะ
ไอ้ก๊อตเออ
ลองติดต่อไปดูครับเจอครับพี่
ครับผมเจอกันครับ
ไอ้ก็มันติดต่อนอกประเทศเลยนะพี่
ช่างแม่งฮะ
ติดต่ออีกประเทศหนึ่งมาประเทศหนึ่งอ่ะ
จริงเหรอ
<laughs> มันรู้จักคนเยอะจัดอ่ะ
ใช่เหรอติดต่อเด็กเอ็นจากอีกประเทศนึงมาเลยเหรอ
ใช่ครับพี่อีกเมืองหนึ่งอ่ะพี่อืมมาแล้ว
นี่รถ
ดูทรงแล้วกูตายแน่
รถถังมาแล้ว
อุ้ยไอ้เหี้ย
เรียบร้อย ลุยอ้าวเฮียอ้าวเฮียตายกันหมดเลยเหรอเป็นเรื่อง
เรียบร้อย ไอ้ทักลี่ไอ้ทักลี่บ้านอยู่ใกล้ใกล้ๆพี่ครับพี่ผม
<laughs> มึง
ใกล้ๆเลย
แค่นี้แหละ
สุดหล่อสุดหล่อใจเย็นสุด
มึงโดนแน่ไอ้สัตว์
หัวแม่งด้วยทักลี่เนี่ย
เรียบร้อยเดี๋ยวมา จุ๊บหน่อย เดี๋ยวมา
ไอ้ไอ้ทักลี่เลือดด้วย
มึงเติมเลือดให้กูด้วยสิ
เฮ้ยพี่พี่เอากี่คันพี่เอากี่คันอ่ะ
เอามาให้พี่ตูนเอาให้พี่ตูน
เอาคันเดียวมึงเอา
คันเดียวใช่ไหมโอเค
ก็เดียวก็เดียว
ไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยกูขออีกคันกูขออีกคันกูขออีกคัน
มึงนั่งได้กี่คนเนี่ย
คนเดียว
เอาละ
ทักลี่ขอคันนึง ไปเลยพี่ลุยยิงแม่งให้แหลกเลยพี่
มันวิ่งช้าไหมเหรอกูจะตามใครทันวะแบบเนี้ย
โอ้พี่ใครขับรถผ่านพี่พี่ยิงล้อยิงรถแม่งเลย
แต่แต่แต่มันหนีกระสุนพี่ไม่ได้นะพี่กระสุนพี่เร็ว
ใช่ใช่ ไอ้ทักลี่มันให้แล้วมันอนุญาต <laughs> มีอะไรทักลี่รับจบ <laughs> ไอ้สัตว์ตามไปดูดิตามไปดูดิ เอ้า รถกูไอ้เหี้ย
เจ เค จันทร์อังคารพวกกู เจ เค จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ จันทร์อังคารพวกกู เจ เค จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ